สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กแครอทกันนะคะ เนื้อเค้กนุ่มๆ ใส่แครอทเยอะๆ แล้วก็โปะด้วยครีมชีสกับถั่วต่างๆ สำหรับคนที่ติดรสหวานอาจจะทำซอสคาราเมล ราดเป็นท็อปปิ้งเพิ่มไปอีกก็ได้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ แครอทขูดฝอยหรือว่าซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณ 200 กรัม บีบน้ำออกนะคะ เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปมาเตรียมส่วนผสมของแห้งนะคะ เตรียมชามผสมใบที่ 1 นะคะ ชั่งแป้งเค้ก 180 กรัม แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา และผงอบเชยหรือ cinnamon 1 ช้อนชาค่ะ ร่อนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แล้วพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเตรียมชามผสมใบที่ 2 ค่ะ ใส่ไข่ไก่ 3 ฟองลงในโถผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 50 กรัม และน้ำตาลทรายขาว 50 กรัมค่ะ และน้ำมันรำข้าว 80 กรัม กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ใส่ส่วนผสมแป้งและก็ของแห้งอื่นๆที่เราร่อนเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใช้สปีดต่ำนะคะ ระวังแป้งฟุ้งค่ะ ตีส่วนผสมให้พอเข้ากันก็พอนะคะ ใช้ไม้พายปาดที่ขอบอ่างและที่ก้นอ่างผสม แล้วก็ตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แครอทขูดฝอยที่เตรียมไว้ลงไป และใช้ไม้พายตะล่อมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบนะคะ 40 กรัม หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นถั่วอื่นก็ได้นะคะ เช่นอัลมอนด์ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ต่อไปเราจะตัก batter ใส่พิมพ์นะคะ ในคลิปวันนี้จะใช้พิมพ์ขันข้าวขนาด 8 เซน ทาน้ำมันพืชหรือเนยนะคะ ให้ทั่ว หรือใครจะใช้พิมพ์แบบอื่นก็ได้ค่ะ ตัก batter ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์ค่ะ ในคลิปวันนี้เราจะทำเป็นเค้ก2ชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องการให้แต่ละชั้นเนี่ยสูงจนเกินไป เสร็จแล้วเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟบนล่าง 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 20-25 นาที อย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนนำขนมเข้าอบประมาณ 10-15 นาทีนะคะ และระยะเวลาในการอบเนี่ยขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยค่ะ ต่อไปเรามาตีครีมชีสกันนะคะ เนยอุณหภูมิห้อง 60 กรัมค่ะ จะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ ตีเนยให้กระจายตัวนะคะ แล้วก็ให้อ่อนตัวลง ใส่ครีมชีส 227 กรัมค่ะ ตีผสมเนยกับครีมชีสจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นจะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ เราจะแบ่งใส่เป็น2รอบค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง 80 กรัม จากนั้นก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ สังเกตดูว่าเนื้อเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเนียนแล้วก็ฟู เดี๋ยวเราจะนำมาปาดลงบนขนมนะคะ ทาครีมชีสลงบนเค้กชิ้นที่1นะคะ ปาดให้ทั่วๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะนำชิ้นที่2เนี่ยมาวางซ้อนลงไป แล้วก็ปาดที่หน้าแล้วก็รอบๆเค้กอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวจะโรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือจะเป็นถั่วอื่นๆก็ได้ค่ะ เช่นอัลมอนด์ หรือจะเป็นช็อกโกแลตชิพ หรือเป็นวุ้นรูปแครอท หรือจะเป็นราดซอสคาราเมลก็ได้ค่ะ มีวิธีทำซอสคาราเมลแบบง่ายๆนะคะ ก็คือน้ำตาลทรายประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ นำเข้าไมโครเวฟให้น้ำตาลละลายนะคะ ตอนนี้ต้องระวังอย่าให้ไฟแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้แล้วจะทำให้ขมค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ครีมชีสเซ็ตตัวซะหน่อย เวลานำออกมาตัดจะได้ตัดง่ายขึ้นค่ะ มาตักชิมกันนะคะ เนื้อเค้กนุ่มๆ หอม แล้วก็อร่อยมาก ไม่หวานมากด้วยนะคะ สูตรนี้ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เค้กแครอท ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เค้กแครอทสำหรับวันนี้จบลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ